สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เอาบอนสีนี่ครับ อมรรัตนโกสินทร์นะครับ เอามาทำจำนวนนะครับ ได้เวลาแล้วเนาะ เลี้ยงมาตั้ง เจ็ดแปด เดือนละ อมรหน้านี้สวยมาก ไม่รู้ว่าผ่ามาจะเผือกหรือเปล่านะ <laughs> มีหน่อด้วยนะ ดูหน่อเขา นี่ หน่ออมรนะครับเนาะ ใบนี่ก็เผือกซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องเอามาทำฟอร์มใหม่นะครับ แต่ด่างสวยนะ ดูครับ อมรรัตนโกสินทร์ ต้นนี้ก็ได้มานานแล้วล่ะ ได้มาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ต้นปี ตอนนี้ก็น่าจะแปดเดือนแล้วล่ะครับ ได้ตั้งแต่ เอ่อ มกราเนาะ น่าจะมกรา ตอนนี้ก็เดือนเก้าแล้ว น่าจะแปดเดือน เก้าเดือนนะครับ ได้มาต้นเล็กๆ มีใบเดียว เลี้ยงมาจนขนาดเนี้ย <laughs> ต้องใช้ความอดทนมากนะครับ ในการเลี้ยงบอนสี นี่ครับ เลี้ยงโตๆมานี่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อกระถางแล้วก็ทำจำนวนน้องนะครับ ได้เวลาแล้วล่ะ บอนแลของเรา <laughs> กว่าจะงอกก็ต้องอีกสองเดือนนู่นน่ะ รอให้งอกนะครับ นี่ครับ อมรรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าหัวจะใหญ่ไหม จะโตไหมนะครับ เดี๋ยวมารื้อดูพร้อมกันเลยครับ มาจ้ะ เรามารื้อดูพร้อมกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมเอาไม้ค้ำออกก่อนนะครับ ต้องค้ำไว้ เพราะว่า เอ่อ บอนสีมันยั่วเยี้ยไปหน่อยนะครับ เราเอาออกมานอกตู้นะครับเนาะ อันนี้เลี้ยงในกระโจมนะครับทุกท่าน เลี้ยงในกระโจม นี่ครับ มันไม่รู้ว่ามันจะเผือกหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าเราผ่านะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อดูเลย จะได้แยกหน่อ แยกหน่อ เอาหน่อมันตั้งแม่นะครับ ไม่ได้แบ่งนะครับหน่อ เดี๋ยวจะเก็บไว้ตั้งแม่ต่อนะครับ ต้องรื้อฝั่งนี้ กระถางสิบนิ้วนะครับ เนี่ยหนัก หนักมาก เอ๊ะ รื้อก่อน อึ๊บ คว่ำดินนะครับ นี่หนัก อึ๊บ ดินก็เดี๋ยวเราน่าจะเอาไปตากแดดแล้วเก็บไว้ใช้ต่อได้นะครับ เอาไปผสมกับใบก้ามปูนะครับ เอาผสมกับใบก้ามปู ดู หรือดูก่อนเอาไปตากแดดแล้วผสมกับใบก้ามปู ใช้ต่อได้โอ้หัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่มาก ไม่มากสิ <laughs> แต่หน่อนี้หน่อใหญ่นะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ตั้งแม่ต่อไปโอ้หัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ทุกท่าน เนี่ยครับบอนสีเทพๆมันทำยากมันเลยแพงเนาะ บอนสีที่แบบโอ้ทำไมถึงแพงนะครับคือมัน ทำยากจำนวนมันน้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดู หัวพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับผมล้างมาละนี่หัวก็ไม่ค่อยใหญ่แต่มีเขี้ยวมีหน่อออกมานะครับโอ้อันนี้ได้มาหนึ่งหน่อนะเนี่ย หนึ่งหน่อนะครับเดี๋ยวเราก็ จะทำการชำเลยนะครับชำ ชำหน่อนี้นะครับแล้วก็ได้มานี่หน่อหนึ่ง หน่อนี้เดี๋ยวผมจะเอาทำเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับ เก็บหน่อไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ต่อแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ เคลียร์รากนะครับเคลียร์รากแล้วก็ ผ่านี่ครับผมไม่ได้ทำคลิปผ่าบอนสีนานแล้วนะ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปผ่าบอนสีนานแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมผ่ายังไงนะครับตัดจอมยังไงเก็บจอมไว้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาเคลียร์รากออกก่อนนะครับ นี่ครับทุกท่าน เราเคลียร์รากออกมาละ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับเนาะหัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ หัวไม่ค่อยใหญ่ <laughs> ได้อยู่หลายชิ้นอยู่นะครับก็ต้องมาลุ้นงอกต่อไปนะครับ เราก็จะมาตัด ตัดจอมเลยนะครับ ผมก็จะตัดเอ่อโอ้มันมีเขี้ยวเนาะเดี๋ยวขอดึง เราต้องดึงใบเก่าออกด้วยนะ นี่ครับใบเก่า นี่ ดึงทิ้งเลย <laughs> มันเล็งยากนะทุกท่าน มันเล็งยากเนาะถ่ายไปด้วยเนี่ย ผมเลยไม่ค่อยแบบชอบถ่ายตอนผ่าบอนสีอ่ะ <laughs> เพราะว่า มันเล็งยากนะครับมันตัดยากนะครับมันมันเก้อกล้อง วันนี้ก็งดขายบอนสีไปหนึ่งวันนะครับ ท่านที่โทรมาสนใจบอนสีก็ท่านไหนไม่ทันก็ขออภัยนะครับเนาะ นี่ครับก็ตัดประมาณนี้นะครับจอม จอมของผม นี่ครับผมก็จะไว้ตรงไหนมีเขี้ยวผมก็จะเก็บไว้นะครับแล้วก็ เอาจอมไว้แบบ ไม่ค่อยติดเยอะนะครับมันก็ไม่ตายหรอกครับทุกท่านบอนสีตายยาก นี่ โอ้โอ้ ดึงก่อนต้องกั้นหายใจด้วยนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ โอ้ ยังไม่ออกยังไม่ออก นี่ครับมือสั่นเออได้แล้วนี่ จอมมันไว้ประมาณแค่นี้นะ ของผมอะ <laughs> ไว้ประมาณแค่นี้แหละนะครับจอมนี่ เดี๋ยวน้องก็จะออกรากมาใหม่เนาะนี่ก็จะเป็น หัวที่เราจะใช้ผ่านะครับนี่ มีเขี้ยวมีอะไรติดแบบนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะผ่าติดเขี้ยวไปเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหน่อนะครับนี่เป็นหน่อ เดี๋ยวจะตัดใบทิ้งแล้วก็ทำฟอร์มใหม่นะครับสำหรับหน่อของเขา นี่ หน่อเขาก็มีเขี้ยวติดมาด้วยเยอะแยะเลยเดี๋ยวเอาไว้ อ่าเอาไว้ทำแม่พันธุ์ต่อนะครับไปเดี๋ยว เราอันนี้ผมจะเอาไปแช่น้ำนะครับทุกท่าน เดี๋ยวตัดใบตัดใบออกเหลือสักใบสองใบแล้วก็แช่น้ำ รอรากเขาออกมานะครับถ้ารากเขาออกมา เราถึงผมถึงจะเอาไปลงกระถาง ต่อนะครับนี่ต้นแม่ของเขา นี่คือต้นจอมนะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูการผ่ากันนะครับ มาครับเรามาผ่าหัวบอนกันส่วนวิธีทำอะไรก็ หลายๆส่วนก็น่าจะสอนแล้วนะครับ <laughs> เราก็ทำตามของสวนอื่นนั่นแหละผมก็ทำตามสวนอื่นนั่นแหละนะครับ ก็ผ่าผ่าหั่นหั่นล้างให้สะอาด ใส่วัสดุชำแค่นั้นแหละครับวัสดุชำก็อะไรก็ได้นะครับ ไม่ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับทรายก็ได้นะครับไม่มันไม่ยากนะครับเนาะ <laughs> บอนสีตายยาก เดี๋ยวเราแงะเอาหน่อนี้ก่อนนะ ดูเดี๋ยวผมจะผ่าให้มันติด ให้ติดนี่ไปเลยนะครับ เล็งก่อน นี่นะครับชิ้นก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ชิ้นใหญ่มาก <laughs> เดี๋ยวก่อน เล็งก่อน มันจะทำยากนะครับเวลาดูในกล้อง ตัดส่วนเกินออกนะครับ นี่ ชวบ นี่ ผ่าติดเขี้ยวชิ้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนซอยอันนี้ออก แค่นี้แหละครับ โอ้ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย นี่โอ้อันนี้ใหญ่ไปเราก็ซอยนะครับซอยตรงนี้ นี่ ต้องการจำนวน <laughs> ไส้กลางนี่ผมไม่เอานะเนี่ยไส้กลางแบบเนี้ยผมไม่เอา ทิ้งไปเลย ใครจะเอาก็ได้นะครับมันก็งอกอยู่นะไส้กลางอ่ะ แต่ผมไม่เอาหรอกนะครับมันนานเสียเวลา นี่ครับเอาแช่น้ำเปล่าไว้อันนี้เป็นน้ำเปล่านะทุกท่าน เนี่ยแบบนี้มันจะไม่ค่อยงอกนะครับเนี่ย เนี่ยแบบนี้ไม่งอกเลยเพราะมันใส ใสๆแบบนี้ไม่งอกผมก็จะตัดทิ้ง แต่ตรงนี้ไม่รู้จะงอกหรือเปล่านะครับเนี่ยมันก็ใสเหมือนกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์เน่าอ่ะสูงนะครับ แบบเนี้ยเนาะแต่เราก็เอาไปก่อน เพราะว่าบอนมันแพง <laughs> ซื้อมาแพงนะครับ ผ่าเล็งๆให้ติดเขี้ยวไว้นะครับ นี่ เล็งให้ติดเขี้ยวไว้ นี่ครับ ติดเขี้ยวแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะงอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้เนี่ยเห็นไหม มองผ่านกล้องอะมันจะงง <laughs> นี่ครับเดี๋ยว เล็งให้ติดเขี้ยวไว้อันนี้ก็ ใหญ่ไปนะครับผมก็จะซอยอีก นี่ ประมาณนี้ นี่ งอกไม่งอกลุ้นกันอีกทีมันก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับใสๆแบบนี้เดี๋ยวเล็งก่อนนะครับเนาะ อาจจะเอาทั้งหมดนะครับนี่ก็ใสแบบนี้ก็เอาทั้งหมดแหละนะครับนี่ อันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับชิ้นผ่าตอนแรก ตอนแรกที่เขาผ่าไว้นะครับชิ้นประมาณนี้เนาะแต่มันงอกนะตรงชิ้นผ่าเนี่ย ผมเล็งก่อน นะครับประมาณนี้ ว้านี่ชิ้นผ่าตรงนี้งอกอยู่นะ อันนี้ตัดทิ้งครับใสๆนี่เอา นี่แหละครับประมาณนี้เนาะการ ผ่าหัวบอนสีนะครับไม่มีอะไรยาก ทุกท่านก็น่าจะทำเป็นกันนะครับ ผ่าก็ชิ้นก็ใหญ่เล็กก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ นี่ผมก็ชิ้นประมาณนี้แหละนะครับ งอกมาก็มาฟอร์มเอาอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ชิ้นประมาณนี้ แล้วก็ เราก็จะเอาไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับล้างให้สะอาด แล้วก็เอาใส่วัสดุชำ ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่อาจจะสามารถที่จะถ่ายให้ดูจนจบได้นะครับก็แนวแนวก็ประมาณนี้นะครับมาให้ดูว่า เราทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับ การขยายพันธุ์บอนสีนะครับก็เป็น อีกวิธีหนึ่งที่ ที่ทำกันนะครับส่วนมากเขาก็จะทำกันแบบนี้นะครับ นี่ครับชิ้นก็ประมาณนี้นะครับเนาะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับสำหรับของเบิดชัยเนาะ นี่ มันก็จะได้ต้นบอนสีเยอะๆ <laughs> จะได้เอามา มีจำนวน มาแบ่งปันเยอะๆนะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ